พระธรรม2พงศาวดารบทที่ 32 หลังจากกษัตริย์เฮเซคียาได้ปฏิบัติพระราชกิจทั้งสิ้นอย่างซื่อสัตย์แล้ว กษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรียมารุกรานยูดาห์ และล้อมเมืองป้อมปราการทั้งหลายหมายจะพิชิตเป็นเมืองขึ้น เมื่อเฮเซคียาเห็นว่า เซนาเคริบตั้งใจจะสู้รบกับเยรูซาเล็ม ก็ทรงปรึกษากับข้าราชบริพารและนายทหาร เพื่อจะถมธารน้ำพุต่างๆนอกเมือง และพวกเขาก็ช่วยพระองค์ ระดมกำลังคนมากมายเพื่ออุดตาน้ำและปิดกั้นลำธารที่ไหลผ่านทั่วแดน พวกเขากล่าวว่า ทำไมจะให้บรรดากษัตริย์อัสซีเรีย มาพบน้ำมากมายเล่า จากนั้น พระองค์ทรงเร่งซ่อมกำแพง อุดรอยโหว่ทุกแห่ง และสร้างหอคอยบนกำแพง ก่อกำแพงรอบนอก และเสริมกำลังป้อมปราการในเมืองดาวิด พระองค์ยังได้ทำอาวุธกับโล่จำนวนมากด้วย พระองค์ทรงแต่งตั้งนายทหารดูแลประชาชน และให้พวกเขา มาชุมนุมกันต่อหน้าพระองค์ที่ลานประตูเมือง และตรัสให้กำลังใจพวกเขาว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญ อย่ากลัวหรือท้อแท้ เพราะกษัตริย์อัสซีเรียกับกองทัพมหึมาของเขา เพราะมีพลังอำนาจหนึ่งอยู่ฝ่ายเรา ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าฝ่ายเขามากนัก พวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ ส่วนเรามีพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ซึ่งจะช่วยเราทำสงคราม สิ่งที่เฮเซคียาแห่งยูดาห์ตรัส ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจยิ่งนัก ต่อมากษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรียกับกองกำลังทั้งหมดซึ่งล้อมเมืองลาคิชอยู่ส่งเจ้าหน้าที่มายังกรุงเยรูซาเล็มให้นำสารมาถึงกษัตริย์เฮเซคียาแห่งยูดาห์ และปวงชนยูดาห์ซึ่งอยู่ที่นั่นความว่า กษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่า เจ้าทั้งหลายพึ่งพาอะไร จึงยังอยู่ในเยรูซาเล็มท่ามกลางวงล้อมของเรา เฮเซคียาหลอกลวงพวกเจ้า จะให้พวกเจ้าตายเพราะความหิวและกระหายโดยพูดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเราจะช่วยเราให้พ้นมือกษัตริย์อัสซีเรีย ก็เฮเซคียาคนนี้เองไม่ใช่หรือที่รื้อทำลายสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายกับแท่นบูชาต่างๆและบัญชายูดาห์กับเยรูซาเล็มว่า ท่านจะต้องนมัสการและเผาเครื่องบูชาโดยใช้แท่นบูชาในพระวิหารเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เจ้าไม่รู้หรือว่า เรากับบรรพบุรุษทำอะไรแก่ชนชาติทั้งหลายในดินแดนต่างๆบ้าง พระทั้งปวงของชนชาติเหล่านั้น สามารถกอบกู้ดินแดนของเขาจากมือเราได้หรือ เทพเจ้าของชนชาติต่างๆองค์ไหนบ้าง ที่บรรพบุรุษของเราทำลายล้างไปซึ่งสามารถช่วยคนของตนให้พ้นจากมือเราได้ ก็แล้วพระเจ้าของพวกเจ้า จะช่วยเจ้าจากมือเราได้อย่างไร อย่าให้เฮเซคียา ล่อหลอกหรือเกลี้ยกล่อมเจ้า อย่าเชื่อเขาเลยเพราะไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนของชนชาติหรืออาณาจักรใดๆ สามารถกอบกู้คนของตนให้พ้นจากมือของเรา หรือของบรรพบุรุษของเราได้ พระเจ้าของเจ้ายิ่งไม่อาจช่วยเจ้าให้พ้นมือเรา คนของเซนาเคริบ ยังกล่าวลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้าพระยาเวห์และเฮเซคียาผู้รับใช้ของพระองค์อีกต่างๆนานา เซนาเคริบ ยังส่งสารมาดูหมิ่นพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลว่า เช่นเดียวกับพระของชนชาติทั้งหลายในดินแดนต่างๆที่ไม่อาจช่วยคนของตนจากมือเรา พระเจ้าของเฮเซคียาก็ไม่อาจช่วยคนของเขาจากมือเราเช่นกัน จากนั้นพวกเขาร้องบอกเป็นภาษาฮีบรูข่มขู่ประชาชนบนกำแพงเมืองเพื่อข่มขวัญให้เสียกำลังใจ จะได้ยึดเมือง พวกเขากล่าวถึงพระเจ้าแห่งเยรูซาเล็ม เหมือนที่ได้กล่าวถึงพระต่างๆของชนชาติทั้งหลายในโลกซึ่งสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ กษัตริย์เฮเซคียาและผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอาโมส ร้องทูลอธิษฐานขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ และองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงส่งทูตองค์หนึ่งมาทำลายล้างนักรบ ผู้นำและนายทหารทั้งปวง ในค่ายของกษัตริย์อัสซีเรียจนหมดสิ้น เซนาเคริบ จึงถอยทัพกลับดินแดนของพระองค์ไปด้วยความอัปยศอดสู และเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในวิหารของเทพเจ้าของพระองค์ ก็ถูกโอรสบางองค์ปลงพระชนด้วยดาบ เป็นอันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงช่วยเฮเซคียาและชาวเยรูซาเล็มจากเงื้อมือกษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรียและคนอื่นๆ พระองค์ทรงปกป้องดูแลพวกเขาทุกด้าน คนมากมายนำของถวายมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และนำของมีค่ามาถวายแด่กษัตริย์เฮเซคียาแห่งยูดาห์ นับแต่นั้นมา พระองค์ทรงเป็นที่นับถืออย่างยิ่งของชนชาติทั้งปวง ครั้งนั้นเฮเซคียาประชวรหนักใกล้สิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงตอบโดยประทานหมายสำคัญ แต่เฮเซคียามีพระทัยหยิ่งผยองและไม่ได้สำนึกในพระกรุณา องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงพระพิโรธเฮเซคียา ยูดาห์และเยรูซาเล็ม แล้วเฮเซคียาและชาวเยรูซาเล็มกลับใจจากความเย่อหยิ่ง ฉะนั้นพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงไม่ได้ตกแก่พวกเขา ในรัชกาลเฮเซคียา เฮเซคียา ทรงมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติ และทรงเกียรติอย่างมาก ทรงสร้างคลังต่างๆเพื่อเก็บเงิน ทอง เพชรนิลจินดา เครื่องเทศ โล่ และของมีค่าทั้งปวง ทั้งทรงสร้างคลังเก็บข้าว เหล้าองุ่นใหม่ น้ำมัน พร้อมทั้งคอกต่างๆสำหรับปศุสัตว์ แกะและแพะ พระองค์ทรงสร้างหมู่บ้านหลายแห่ง ทรงมีฝูงสัตว์และฝูงแพะแกะมากมาย เนื่องจากพระเจ้าประทานความมั่งคั่งแก่พระองค์เป็นอันมาก เฮเซคียา ทรงกั้นน้ำพุกีโฮนด้านบน และทำทางระบายน้ำมาทางแถบตะวันตกของเมืองดาวิด พระองค์ทรงประสบความสำเร็จในกิจการทุกอย่างที่ทรงทำ แต่เมื่อคณะทูตจากผู้ปกครองบาบิโลนมาทูลถามเกี่ยวกับหมายสำคัญที่เกิดขึ้นในดินแดน พระเจ้าทรงปล่อยเฮเซคียาเพื่อจะทดสอบ และเพื่อจะทราบธาตุแท้ในใจของเฮเซคียา เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลเฮเซคียาและพระราชกิจทั้งปวงที่พระองค์ทรงทุ่มเทเพื่อพระเจ้า มีบันทึกอยู่ในนิมิตของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอาโมส ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์และอิสราเอล เฮเซคียา ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้บนเนินเขา ซึ่งเป็นอุโมงค์ฝังพระศพของวงวานดาวิด ประชากรทั่วทั้งยูดาห์และเยรูซาเล็ม ร่วมถวายพระเกียรติเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ จากนั้น มนัสเสโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน